ได้ของใหม่มาอีกแล้วค่ะตระกูล Divoom เหมือนเดิมเลยนะคะครั้งที่แล้วนะคะแจนกับพี่ซีเนี่ยเคยรีวิวกระเป๋า Divoom Sling Bag ใช่ไหมแล้วหลายคนก็บ่นว่า Sling Bag เนี่ยมันดูดีน่ารักจังเลยแต่ว่าใช้จริงใส่ของได้น้อยไปหรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นพวกสายแบบชอบใส่ของเข้าไปเยอะๆไงรอบนี้ค่ะจุใจเลยบอกเลยว่าตัวนี้ Divoom SlingBag-V อัปเกรดขึ้นใส่ของได้เยอะขึ้นตอบโจทย์สายคนชอบแบกของเลยค่ะอย่างแจนนะ คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าตัวนี้มันตอบโจทย์เพราะว่ามันจะสามารถใส่พวกคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตได้มากกว่าเดิมตัวเก่ามันจุเหมือนกันนะแต่ว่ามันไว้ใช้ของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราแต่ว่าตัวนี้มันก็จะสามารถใส่ของที่เราสามารถไปทำงานเพิ่มเติมได้ค่ะก่อนอื่นค่ะเรามาทวนความทรงจำกันสักนิดนึงนะว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Divoom เป็นแบรนด์ที่ผลิตลำโพงบลูทูธขนาดพกพานะคะแต่ก่อนเนี่ยฮิตกันมากเลยทั้งในฝั่งเอเชียแล้วก็ยุโรปแล้วก็มาที่อเมริกาเลยค่ะซึ่งนอกจากของเขาเนี่ยไซส์เล็กเสียงดีราคาประหยัดแล้วเนี่ยลำโพงของเขายังสามารถโชว์ข้อความหรือรูปภาพต่างๆเป็นแบบ pixel บนจอได้ด้วยค่ะแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็เลยพัฒนามาเป็นกระเป๋าที่มีหน้าจอแบบ pixel เท่ๆแบบนี้รุ่นแรกที่แจนได้รีวิวก็คือกระเป๋าเป้ที่มีจอแต่ว่าเป้ใบนั้นจะไม่ค่อยจุเท่าไหร่ต่อมาแจนได้รีวิวกระเป๋าตัว sling bag เนาะเป็นสะพายข้างสามารถใส่ของได้ในชีวิตประจำวันแต่ว่าไม่ได้จุมากขนาดนั้นแล้วก็ต่อมาเลยอันนี้ถูกใจแจนเลยเป็นกระเป๋าเป้ที่คุณสามารถใส่อุปกรณ์การทำงานได้เต็มที่ทั้งกล้องทั้งคอมพิวเตอร์เหน็บได้ทั้งขวดน้ำทั้งร่มเหน็บได้หมดทุกอย่างอันนั้นก็จะเป็นแบบไซส์จุขึ้นมานิดนึงแล้วก็มาถึงตัวนี้เลยค่ะ Sling Bag V นะคะตัวนี้จุใจแน่นอนก่อนจะมาลองดูหน้าจอของมันนะคะเรามาดูข้างในก่อนดีกว่าว่ามันจุแค่ไหนนะคะ ด้านหน้าเลยตรงนี้นะคะจะมีซิปอยู่ค่ะรูดมาปุ๊บจะเจอสายไฟที่เป็นแบบว่าสาย ยู เอส บี นะที่เอาไว้ให้คุณเสียบกับ power bank เพื่อที่จะให้จอเนี้ยสามารถใช้งานได้ค่ะหน้าจอจะทำงานต่อเมื่อเราเสียบกับ power bank ทิ้งไว้นะดังนั้นถ้าไม่มี power bank มันจะไม่มีไฟขึ้นตรงนี้นะคะความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือมันมีแถบแม่เหล็กตรงนี้นะชั้นนอกก่อนเลยก่อนที่จะไปเจอซิปอีกอันหนึ่งพอคุณเปิดเข้าไปเจอซิปปุ๊บก็จะเจอช่องใหญ่และช่องเล็กสองอันแบบนี้เลยคุณก็จะสามารถเหน็บของไว้ได้เหมือนกันเลยทั้งสองช่องนะคะแล้วก็มาถึงช่องใหญ่สุดอันนี้เลยนะคะจะแข็งแรงหน่อยมีทั้งหมดสองช่องด้วยกันมีซิปตะข่ายข้างในด้วยนะเห็นเล็กๆแบบนี้แต่ว่าแจนคิดว่าแจนสามารถใส่ได้ทั้งแบบ iPad แท็บเล็ตหรือว่าแบบ Surface ต่างๆใส่ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะแล้วยังมีช่องจิ๋วๆอยู่ข้างหลังด้วยนะทุกคนนี่ตรงนี้เผื่อแบบเราอยากใส่โทรศัพท์มือถือให้พกพาง่ายๆเวลาเราสะพายปุ๊บเราอยากหยิบแค่ด้านหลังไม่เปิดทั้งหมดก็จะสามารถใส่ได้เลยค่ะแล้วในเรื่องของสายสะพายนะคะคุณก็จะสามารถสะพายแบบนี้หรือจะสะพายแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะนี่แต่ถ้าคุณอยากจะถือก็ได้เหมือนกันด้านหลังนี่มันจะมีสายตรงนี้อยู่ปึ๊บก็ถือก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าคุณอยากถือแบบไหนสามารถทำได้เลยหลากหลายแบบตามที่คุณต้องการได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีสีเดียวก็คือสีดำมาพร้อมกับ ไอ พี ยี่สิบสาม ก็คือกันพวกละอองน้ำกันฝุ่นได้ แต่ไม่ควรเอาไปซักหรือว่าให้โดนฝนนะคะ ห้ามเด็ดขาดห้ามซักในเครื่องซักผ้า แล้วก็อยากให้ตรงแผงไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะ มีของขีดข่วนหรือกระแทกมันแรงๆนะคะ วิธีการใช้งานค่ะ ก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันอย่างที่แจนบอกเลยเนาะ Divoom เหมือนเดิมเหมือนทุกๆคลิปเลยค่ะ Log in Account Facebook ได้เลย เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกับกระเป๋าเรา เราก็จะสามารถให้หน้าจอตรงนี้ display ขึ้นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนโลโก้ หรือจะเขียนชื่อเราลงไป หรือจะเขียนบอกรักใครทำได้หมดเลยค่ะถ้าคุณเหงาๆอยู่ไม่มีเพื่อนเล่น คุณก็เล่นกับกระเป๋าไปก่อนก็ได้ ให้จอตรงนี้เป็นเกม คุณก็นั่ง control ผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ จะเป็นฟีเจอร์คร่าวๆ ถ้าใครอยากรู้ฟีเจอร์เจาะลึกนะคะ แจนก็เคยรีวิวกับพี่ซีไปแล้วเนาะในกระเป๋าที่เป็นแบบตัว backpack กับ sling bag คุณก็สามารถไปดูได้นะคะ อันนี้มาโชว์ให้ดูใหม่เพราะว่าเป็นทรงใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาค่ะ หน้าจอก็อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าก็ถือว่ามองเห็นชัดเจนเหมือนกันค่ะ ก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะใช้กระเป๋าในรูปทรงไหนคุณก็จะสามารถเลือกใช้ได้ตามการใช้งานของคุณเลยค่ะ กระเป๋า Divoom pixoo sling bag V ใบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าใครอยากเห็นของจริงว่าใบใหม่หน้าตาเป็นยังไง ดีไซน์สวยไหมทรงไหนเข้ากับเรานะคะ สามารถไปหาดูได้ที่ร้าน CEE.Store Siam Discovery ชั้น สอง นะคะ ก็ไปลองสะพายดูได้ค่ะ ว่าคุณชอบไหม วันหน้าถ้ามี gadget อะไรเจ๋งๆอีกจากร้าน CEE.Store นะคะ แจนจะรีบหยิบมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันเลยค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนแหละกับ pixoo sling bag V บ๊ายบาย